เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
กลับเข้าสู่รายการในช่วงที่สองนะครับ ช่วงส่องประเด็นร้อน วันนี้ผมมีการสัมภาษณ์เชฟมิชลินสตาร์ห้าปีซ้อนมานำเสนอ ซึ่งเป็นตอนต่อจากช่วงที่แล้วที่เคยนำเสนอมาก่อนในวันก่อนหน้านี้นะครับ จากเด็กบ้านๆฝ่าฟันอุปสรรคจนได้มาเป็นเชฟมิชลินสตาร์หนึ่งดาวถึงห้าปีซ้อนได้อย่างไร เราจะไปรู้จักชีวิตคุณธนินธร จันทวรรณหรือเชฟหนุ่มแห่ง Chim by Siam Wisdom
พาคุณผู้ชมไปพบกับคนดังระดับโลก จากเด็กบ้านๆนะคะ เขาฝ่าฟันอุปสรรค จนเป็นเชฟมิชลินสตาร์ถึง ห้า ปีซ้อน เรื่องราวของเขาน่าสนใจมากเลยนะคะ ไปติดตามกันค่ะ และตอนนี้นะคะปุ้ยก็มาอยู่กับเชฟหนุ่มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเชฟค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะคุยกันจริงๆวันนี้เนี่ยเห็นเชฟบอกว่างดรับนะ ไม่ให้สัมภาษณ์แล้ว ทำไมคะเชฟ
ผมว่าเราเราควรที่จะมีเวลาเอ่อโฟกัสหรือว่า แบบใจจดใจจ่อกับร้านอาหารก่อนอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราคิดว่าเราจะต้องไป ไปออกรายการหรือไปเป็นแขกรับเชิญผมมีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าเราสูญเสียเวลากับการที่จะต้องไปไปไปโฟกัสกับร้านมากผมเลยพยายามคิดว่า
อื ม
อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มามาที่ร้านมันเป็นหลักก่อนนะครับอืมอืม
ค่ะโอ้โฮฉะนั้น โอ้โฮ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ สำหรับรายการของเราต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้อยากจะให้เชฟเล่าหน่อย เพราะว่าคือทุกวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการเป็นเชฟนะ หรือแม้แต่กระทั่งบอกน้องๆ หรือใครก็ตามที่รู้จักว่าวันนี้จะไปสัมภาษณ์เชฟ เชฟหนุ่มด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะรู้สึกตื่นเต้น เพราะมันคืออาชีพในฝันค่ะเชฟ สมัยก่อนนี้บางคนบอกว่าอาชีพในฝันคือดารา นักร้องนักแสดงหมอ นักข่าวอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ตอนนี้นี่อาชีพเชฟนี่พุ่งติดอันดับหนึ่งในห้า เลยอยากให้เชฟย้อนกลับไปถึงเส้นทางการเป็นเชฟของเชฟหน่อยว่ามาได้ยังไงอะ
เอ่อผมน่าจะเป็น น่าจะเป็น accidental มาเป็นเชฟ ด้วยความที่มันเป็น accidental accident นะครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
อา ทำไมล่ะคะ
แต่ว่า เราเกิดมาใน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 รูปแบบที่ต้องถูกทำกับข้าวมาตลอด
อืม
ผมเป็นคนที่เกลียดการทำอาหารมากตั้งแต่เด็กเลย
เข้าขั้นว่าเกลียดเลย
เกลียดแบบเกลียดมากเลย
แต่เกลียดกลายมาเป็นรักจนเป็นอาชีพจนที่เรานั่งอยู่ร้านแห่งนี้ได้ยังไงคะเชฟ
จริงๆประวัติของผมเนี่ยคือคุณตาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
อยู่ที่นครปฐมสัมพรานนะครับ เวลาที่ คนตายคนป่วยคนเจ็บ เกิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องมาลงทะเบียนกับผู้ใหญ่บ้านอ้าวผู้ใหญ่ ลูกฉันตายแม่ฉันป่วยฉันตายหรือใครอะไรเงี้ยก็ต้องมาแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ อืม
พอเวลาที่มาแจ้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ย บางทีก็สมมุติว่าลูกเกิดทำขวัญนาคหรืออะไรปุ๊บเขาจะผู้ใหญ่ ทำ เอ่อกับข้าวให้หน่อยหรือใครงานศพหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็อ่ะเราเป็นเราเป็นหลานเราก็หกเจ็ดขวบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะพูดไม่ได้หรอกว่าโอ้โห หกเจ็ดขวบฉันรักทำอาหารมากโอ้โหผมบอกไม่มีทาง สำหรับผมเนี่ยไม่มีทาง
ค่ะ
หน้าที่ของเราคือตำพริกแกง
ตำพริกแกงก็อาหารไทยๆของเราเนี่ยแหละอืม
ใช่ครับเพราะว่ามันเราคือเด็กเราไม่สามารถที่จะไปโอ้โหทำส้มตำไม่ได้ทำไมถึงเกลียด เราเป็นเด็ก
อืม
เราไม่ได้อยากตำพริกแกง
ค่ะ อืม
เราอยากไปเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำเนี่ย มันจะสูญเสียกับการที่เวลาไปเล่น ไอเด็กคนนั้นมันลูกข้างก่อลงข้างโรงงานข้างก่อสร้างมันเล่นโป้งแปะเราก็มานั่งตำตำตำพริกแกงตำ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 เสร็จแล้วเราก็ต้องแบบ
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเราสูญเสียการเวลาในการไปเล่นนะ
ไม่ได้แล้วฉะนั้นต้องคิดแล้วว่าจะทำยังไงให้เราตำให้ได้เสร็จเร็วแล้วเราจะได้ไปเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมอืม
ใช่ครับ สุดท้ายเนี่ยพอเวลาแล้วมันก็เราก็เกลียดเพราะว่าทุกครั้งที่มีงานอ่ะ
ค่ะ
เราสูญเสียเวลาในการไปเล่นพอเราตำเสร็จเนี่ย เราก็ต้องไปหายายไปหาน้าไปหาคุณแม่ว่า ใช้ได้ยัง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 อะไรเงี้ยไอ้นี่พอยังได้ยังได้ยังเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็รอแม่มาเอาไอ้นี่ใส่เอาขิงใส่เอาขาใส่เอานี่ใส่เอานู่นใส่เอานี่เครื่องนู่นเครื่องนี่อะไรเงี้ย
อือหือ
เสร็จแล้วเราก็โตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็มีความรู้สึกว่าทำไม เราจะต้องรอแม่ทำไมเราต้องรอยายทำไมเราต้องรอนะ สู้เราจำต่อืไปเราจำจำเองไม่งั้นมันจะต้องไปวิ่งหานี่คนนี้คนนั้นได้เราจำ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 ต่อไปต้องใส่อะไรต่อไปต้องใส่อะไรต่อไปต้องใส่อะไร
อ ม
มันเร็วแล้วตำเสร็จ ใช้ได้ยังใช้ได้แล้วปุ๊บเราได้ไปเล่น
อืมนี่คือจุดเริ่มต้น
มันก็คือจุดเริ่มจุดนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ เวลาที่เราตำไปตำไปบางทีงานมันใหญ่
ค่ะ
เราก็จะได้ยินตาแก่มีคนที่เป็นแม่พ่อครัวแม่ครัวที่บ้านประจำทำไมใส่นี่ก่อนไอ้นี่อย่าใส่ไอ้นี่มันเค็มไอ้นี่มันไปแล้วมันข้าวไอ้นี่เราตำไปเราฟัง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 ทำไมไม่เด็ดทำไมไม่เอาผิวมะกรูดใส่ไอ้นี่ทำไมไม่นี่เอาน้ำไม่เดือดยังไม่ใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราเป็นเด็กเรา virgin พอเรา virgin เราแบบว่าเฮ้ย อ๋อเหรออ๋ออ๋อเขาใส่นี่อ๋อพริกแกงต้องเอาน้ำมันขี้โล้มาผัดเหรอเอ้ยทำไมใบมะกรูดต้องมาฉีกใบตรงกลาง พริกทำไมต้องมาเด็ดก้านทำไมต้องเอาใบพริกมาใส่ในแกงเขียวหวาน คือทุกสิ่งอย่างมันเข้ามาอยู่ในหัวหมด
ค่ะ
พอเราเจริญเติบโตเราก็เราก็รู้อ๋อ พอเวลามาเรียน มัธยมมหาลัยเราก็ทำอาหารกินเองอะไรเองโดยที่เราไม่รู้ว่ามันมันมันมีความอร่อยมันมาได้ไงเพราะว่ามันอยู่ในหัวเราใช่
มันมาได้ยังไง แต่มันอยู่ในหัว มันก็ทำออกมา
ใช่ครับ
ตอนเรียนเป็นคนเรียนเก่งไหมคะ เพราะว่าคือจากที่ดูเนี่ยคือก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ชอบ แต่ว่าทุกอย่างมันเข้ามาอยู่ในหัวหมด ก็เลยจะถามว่าเป็นคนความจำดี เป็นคนเรียนเก่งไหม มันก็เลยสอดคล้องกับที่ว่าเราจำสูตรต่างๆได้เกี่ยวไหม
ผมเรียนห้องหนึ่งถ้าสมัยก่อนน่ะ
ค่ะ
เขาจะเรียกว่าห้องสายวิทย์ วิทย์คณิต
ก็เก่งสิ
มาตลอดใช่ครับแล้วก็ ไปเรียนที่อัสสัมชัญศรีราชานะครับแล้วก็จบสายวิทย์คณิตเอ่อตอนที่ผมจบอะครับฟิสิกส์เคมีชีวะอังกฤษหลักอังกฤษเสริมเลข
อ๋อ
ตกหมดเลย
<laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
ผมเป็นคนที่เกเร
อืม
แต่ผม ไม่ได้ก้าวร้าว
ค่ะ
ผมชอบเล่นฟุตบอล อ่า
อืม
พอเราโตมามหนึ่งมสองมสามเนี่ยเราก็จะชอบไปเล่นฟุตบอลเตะฟุตบอลโอ้โหหนีเรียนไปเตะฟุตบอลแต่ไม่เคยก้าวร้าวหมายความว่าเราไม่เคยไปตีรันฟันแทงกับใคร
ไม่ยุ่งกับยาเสพติด ไม่ได้ไปทะเลาะกับใคร
ไม่ยุ่งกับยาเสพติด
เพียงแค่ว่าไม่ชอบเรียน ชอบทำกิจกรรม
ชอบชอบทำกิจกรรมชอบไปเล่น
ชอบเล่นฟุตบอล คือจริงๆเชฟอะดูจากเส้นทางเนี่ยแล้วอ่ะโอเคเป็นคนที่หัวดีแหละว่าง่ายๆหัวดี แต่ทีนี้มีความฝันไหมว่าตัวเองอะอยากจะเป็นอะไร อยากจะเรียนอะไร อยากมีอาชีพอะไรตอนนั้นฝันไหม
โอ้ไม่มีเลยครับ
ไม่มีอะไรในหัวเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
อืม
อันเนี้ย ผมฝากเป็นข้อคิดนะ
ค่ะ
ผมฝากน้องๆที่ฟังอยู่รายการเนี้ยฝากเป็นข้อคิดว่าคุณต้องมี destiny นะอันเนี้ยผมเนี่ย
อืม
ผมมาโชคดีมากนะที่ผมมารู้ว่าตัวผมอยากจะเป็นอะไรแต่มันสายไปมากแต่เผอิญว่าในช่วงจังหวะที่ผมรู้ว่าผมอยากเป็นอะไรอ่ะผม สู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันได้กลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรเนี่ยมันสูญเสียเวลามากผมไม่ได้รู้เลยว่าผมอยากเป็นอะไรผมใช้ชีวิตของผมไปเรื่อยๆแต่ผมรู้ว่าผมวางชีวิตของผมว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่
อืม
แต่ชีวิตผมต้องเดินหน้าตลอด
อืม
ผมจะไม่ถอยหลัง
ค่ะ
ผมรู้ว่าจบเออผมเกรดไม่ดีผมเอนทรานซ์ไม่ได้ผมก็จะต้องเรียนต่อมหาลัยให้ได้ผมเรียนต่อมหาลัยให้ได้ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ผมก็จะต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ผมจะต้องต่อปริญญาโทให้ได้ผมรู้ว่าชีวิตผมต้องเดินหน้าแต่ผมยังไม่รู้ว่าผมอยากเป็นอะไร
รู้แต่ว่าต้องก้าวหน้าต้องเดินหน้าไม่ถอยหลัง
ใช่
แล้วก็เริ่มวางแผนชีวิตตัวเองแล้ว แล้วก็มองแล้วว่าโอเค ตัวเองช้าไปกว่าคนอื่น แต่ไม่เป็นไร ในระหว่างที่ยังเหลืออยู่ต้องทำยังไงก็ได้ ที่จะประสบความสำเร็จ พูดถึงขนาดนั้นเลยไหมคะว่าตัวเองต้องประสบความสำเร็จ
คือเราเรากำลังมองตัวเราเองว่าแล้วเราเราจะดูแลตัวเราเองได้ยังไงในวันที่พ่อแม่เคยดูแลเราตอนเด็กแล้วต่อไปเราจะโตแล้วเราจะดูแลพ่อแม่ยังไงเราจะใช้ชีวิตยังไงเราจะเราจะไปอยู่ในสังคมได้ยังไงโดยที่แบบทุกคนมีความรู้สึกว่าเออไม่ต้องชื่นชมเราไม่ต้องสลุดเราแต่แบบทุกคนเขายอมรับว่าเออมันโอเคนะมันก็พอไปได้อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราต้องดูแลตัวเราเองละเฮ้ยเราอายุยี่สิบไม่เป็นไรกินเที่ยวเล่นสนุกสนานเราอายุยี่สิบห้าเราอายุสามสิบเรามีอะไรแล้วในฐานะของเราที่อายุเท่านี้เพื่อนเรามีเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราไม่ต้องการแข่งขันเออไม่ได้นะเขามีมาแล้วหมดแล้วสามห้าสี่สิบแล้วเราต้องมีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่ความสนุกกับสนาน
ค่ะ
ชีวิตมันต้องมีอะไรที่มันเกิดขึ้นความเกิดขึ้นจากความเริ่มต้นเหมือนกัน
อ่าฉะนั้นพอหลังจากนั้นพอเรียนจบมหาวิทยาลัยไปสู่เส้นทางเชฟได้ยังไงไปทำอาหารได้ยังไงคะเชฟ
เอ่อเพื่อนที่เรียนด้วยกันไปอยู่อังกฤษ
อื
ไปไปไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ
ม ค่ะ
แล้วก็กลับมาหากลับมาเที่ยวเมืองไทยตอนปีสามตอนที่เราอยู่ปีสามก็ไปนัดกันที่สยามสแควร์
ค่ะ อืม
เราก็อ้าโอเคเราก็นั่งแท็กซี่ไปหาในจังหวะที่เราลงรถอ่ะแล้วเราก็กำลังจ่ายตังค์อ้าวเท่าไหร่ครับพี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีฝรั่งเดินเข้ามา
อือหือ
สองคน
อือหือ
เดินเข้ามาแล้วก็แบบถือแมปถือแผนที่
อือหือ
แล้วก็ถามเราว่านู่นนี่นั่นคือผมจำไม่ได้ว่าเขาถามอะไรแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาถามว่าอะไรแต่เยอะมากโอ้คือตอนนั้นเราไม่รู้เลยเราไม่รู้ภาษาอังกฤษเราก็แบบว่าอย่านะมึงอย่ามานะอย่าอย่าถามอย่าถามกูนะอย่าอันเนี้ยแต่มันเข้ามาแล้วล่ะเฮ้ยอยู่นู่นนี่นั่นนู่นเราก็แบบโอ้ไม่เราก็แบบเสร็จแล้วพี่คนที่ขับแท็กซี่อ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ อยากจะถามนะ อย่าอย่าอ่าจังหวะนั้น <chuckles> ค่ะ
ก็น้องน้องน้องเดี๋ยวพี่คุยเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนู่น
อืม
เราก็แบบโอ้แล้วเขาก็ excuse me you wanna go เดี๋ยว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 เราก็โหเราเรานี่แบบเฮ้ยเราเรียนมหาลัยนะเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะพูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะแต่พี่เขาจบพี่เขาเป็นแท็กซี่เราก็ไม่รู้อะไรนะแต่เขาคุยรู้เรื่องหมดเราก็แบบโหแบบเฮ้ย Amazing มากเลยเราแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นมากเลยแบบโหค่อนข้างเซอร์ไพรส์เสร็จแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนก็เพิ่งจะกลับมาจากอังกฤษแล้วก็บอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
I ไปอยู่นี่นี่ I อยู่นี่นู่นนี่นั่นเราก็แบบว่า
อืมมาประกอบพอดีอืม
ชีวิตเราไม่มีอะไรเลยเรา blank เราไปเที่ยวมหาลัยไปดื่ม
อืม อือหือ
ไปสังสรรค์เฮฮาทำยังไงก็ได้ให้เรียนจบไม่รู้ว่าอยากจะเป็นอะไรเอ็น
จบมาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นอะไรอืม
ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็เลยเพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงมึงไปอังกฤษเลย ไปไหนก็ได้ที่แบบเออเราก็คิดว่าทำยังไงก็ได้
อืม
ให้เราเดินไปข้างหน้าเออ กูก็ยังไม่รู้ว่ากูจะทำอะไรงั้นเดี๋ยวกูไปพูดภาษาอังกฤษให้ได้ก่อน ก็เลยเตรียมตัวปีสามตอนนั้นอ่ะปุ๊บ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 พอจบปีสี่ปุ๊บก็เลย ไปประเทศอังกฤษในช่วงจังหวะเวลานั้นคุณแม่ขายที่ได้ พอมีเงินที่จะส่งเราไปได้
อืม
เราก็เลยไปประเทศอังกฤษที่บ้านเป็นคนไม่ได้ไม่ได้มีฐานะมากแต่เราก็เลยตกลงกับคุณแม่คุณพ่อว่า เงินเนี่ย จะจ่ายค่าเครื่องบินกับค่าเรียนเท่านั้นนะ ค่าดูแลค่าที่พักเราจะต้องไปทำงานงานวันแรกที่ได้ทำคือเป็นจับกังนะครับ
จับกังทำอะไรคะขนอะไรคะ
จับกังก็คือไปแบกข้าวสาร น้ำตาลกะทิทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของไทย จากเอ่อจากท่าเรือ
ท่าเรือ
ขนขึ้นรถ
อืม
แล้วก็ขนจากรถเอาไปเก็บในโกดังจากโกดังก็เอาไปใส่เชลฟ์ เราก็มีหน้าที่จัดใช่นี่คือจับกังใช่
คนใช้แรงงานเนี่ยแหละคือผู้ใช้แรงงานอ่ะอืมทำอยู่นานไหมกว่าจะได้แบบเข้าครัวแล้วก็ทำอาหารได้จริงๆ
สามเดือนครับประมาณ
อืม
สองเดือนสองเดือน
ค่ะ
ปกติเวลาเราเรียนภาษาเราแค่สามชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเช้าเราต้องตื่นเช้า
ค่ะ
ตอนเช้าไปขึ้นของตอนบ่ายไปเรียงของ พอเวลาเราไปทำเราไปส่งของตามร้านอาหาร
อ่า
เวลาร้านอาหารในอาหารไทยในเมืองนอกเขากะทิสองลังข้าวหนึ่งกระสอบเอ่อกะเพราโหระพาพริกแกงอะไรเงี้ยเราก็จะเจอสวัสดีครับสวัสดีครับเขาก็เห็นเราเขาบอกเออเจ้านี่ขยันนะเออเป็นยังไงกินข้าวยังลูกเอ้ยเขาก็จะเอาข้าวมาให้เราก็เก็บข้าวมาเราก็เอา
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณอะไรเงี้ยเขาก็เห็นว่าเอ้ยวันนี้ว่างไหมมาช่วยพี่หน่อยมีคนลาเราก็แบบไปครับเราก็ทำหมด
ก็เลยไปที่ก็เลยเป็นจุดเชื่อมต่อไปที่ร้านอาหารอืมหลังจากนั้นไปทำร้านอาหารเนี่ยไปทำอะไรคะจุดเริ่มต้น
ก็เริ่ม ใช่ ก็ เริ่มคือพอเราไปทำร้านอาหารนะครับเขาก็จะแบบว่าเออเจ้าทำอะไรได้บอกเราก็ล้างจานล้างแก้วล้างส้วม
ส้วมก็ล้าง
ล้างครับล้าง แล้วเขาก็เห็นเรามาทำงานตรงเวลาขยันขันแข็งอะไรเงี้ยแล้วก็ของเหลืออะไรเราก็เขาจะต้มน้ำสต๊อกเขาจะเอากระดูกไก่เราก็ขอเอาเอาเศษไก่ฉีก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 เอาเอากลับไปกินอะไรเงี้ยเขาก็แบบเอ้ยนี่เป็นเจ้านี่เป็นคนประหยัด
อืม
ก็เริ่มทำอันนี้ได้ไหม อ่ะทำยังไงครับเสียบสเต๊ะเราก็เสียบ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 
อืมเริ่มได้ทำครัวแล้วอืม
อ๋อ อ่ะว่างว่างลูกค้ายังไม่เข้ามาหั่นห่อสปริงโรลมาเอาห่ออ่ะมาทำขนมจีบเอาทำเนี่ยมันก็เริ่มแล้วก็เรามีความรู้สึกว่า พอเวลาเราทำอาหารอยู่บ้านกับทำอาหารแบบเป็น professional มันต่างกันนะ
อืมยังไง
อ่าแต่เราก็ทำไปเรื่อยๆทำก็เสียบสเต๊ะห่อสปริงโรล จะขนมจีบทำน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เห็นแม่ครูก็ทำมันก็ทำไปทำไปเสร็จแล้ว จังหวะมันมีคนที่บอกว่า เฮ้ย เจ้ามาลองทำมาผัดไหมอะไรเงี้ยก็มีร้านก็มาชวนไปป้าป้าไฝเราเรียกเขาป้าไฝ
อืม ค่ะ
เราก็ไป ทีนี้ก็ขยับขึ้นมาผัด
อา ได้ผัดแล้ว
แล้วก็จังหวะที่เขาร้านเนี่ยเขาสั่ง มันมันก็มีเกิดเกิดเหตุเกิดขึ้นแบบนี้บ่อยคือว่า อาหารไทยของไทยเมืองไทยถูกแบนนะอาทิตย์นี้มาไม่ได้ เราก็ไปทำทำเสร็จ ป้าก็บอกว่า เจ้า ทำไงดีวันนี้เครื่องแกงเข้าไม่ได้
เอาแล้ว ยุ่งแล้วคือสำคัญนะร้านอาหารไทยมันต้องมีเครื่องแกงอืม
อ่าเครื่องแกงเข้าไม่ได้ อ่าเครื่องแกงเข้าไม่ได้นี่เข้าไม่ได้นี่เข้าไม่ได้
อืม
เขาก็คุยกันแล้วก็บอกว่าป้า ทำไมเราไม่ทำพริกแกงเองล่ะ
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
อันเนี้ยในหัวที่สมัยก่อนตอนทำพริกแกงกับยายกับคุณยายคุณแม่เนี่ยเริ่มเข้ามาเจ้าทำได้เหรอได้เออ ป้าฝ่ายนี่ไง เราก็หยิบเลยตะไคร้ใบมะกรูดนี่นั่นมาตำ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 เสร็จตำแกงเขียวแกงแดงแล้วเขาแบบเฮ้ยเจ้าทำได้เหรอได้นี่หว่าก็เลยเออดีด้วยเจ้าของร้านเขาก็แบบว่าเฮ้ย เจ้าทำเป็นผัดเป็นไหมเราเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าเราทำนู่นนะป้าเขาก็ดีใจ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยพอเราเลิกเรียนบ่ายสามเราต้องมาถึงร้านห้าโมง แล้วเราต้องหั่นไก่สามสิบโล
อืม
หั่นหมูอีกหนึ่งก้อนเนื้ออีกเนื้ออีกหนึ่งโล
อืม อืม
เราก็ต้องมา manage เอาว่าวันนี้อย่างนี้คือพอมันห้าโมงเรามานั่งเราไม่ทันหกโมงก็ยังไม่ทันแล้วก็ป้าเนี่ยเขาจะต้องเอาตะบวยเนี่ยมานั่งตีตีหัวเราโป๊กโป๊กยังไม่ใช่ดียังไม่ใช่ดียังไม่ใช่ดีเราก็แบบทำไมมันป้าแกล้งเราเปล่าวะอะไรเงี้ยป้าแกล้งเราไหมอะ
อืม อะฮะ ค่ะ
เราก็ทำอยู่เงี้ยแบบป้าแกล้งเราป่ะเนี่ยป้าบอกมานี่เดี๋ยวทำให้ดูปรากฏว่า ป้าก็แบบหั่นปุ๊บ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  โหเร็วมากอะ
อืม
เราเห็นแล้วแบบ เขาไม่ได้แกล้งนะแต่นี่มันคืออาชีพนี่มันคือความเป็น
อืม
professional พอเราเห็นป้าทำผมบอกว่า ถ้าป้าทำได้ผมก็ต้องทำได้
อืม
วันรุ่งขึ้นผมไม่ได้มาห้าโมงวันรุ่งขึ้นผมมาสี่โมง แกะกุ้ง ปอกเปลือกขอดเกล็ดปลา ไก่หมูเนื้อดูดูพอเราเริ่ม manage ได้เราก็มาสี่โมงครึ่งพอเราเริ่มคล่องปุ๊บโอ้โหมือนี่แบบแหกหมดเลยนะ เพราะมันต้องใช้ความเร็วเราต้อง push push เจอมาหนึ่งเราเราคล่อง
ทำได้
เราทีนี้ก็แบบโอ้โหสบายแล้วไอ้นี่ไอ้นู่นพี่แกงเองนู่นอะไรเขาก็ถูกใจแล้วมันเป็นอุบัติเหตุครับ ไป
เอาอีกแล้ว
ไปเตะตะกร้อมันมีงาน
ค่ะ
festival เตะตะกร้อแล้วแขนหักยกกระทะไม่ได้
อืม อือฮึ
แต่เราเงินเราขาดมือไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยไปรับ hand wash ทำ
ล้างรถ
ล้างรถ hand wash พอแขนเริ่มดีก็ไปฝึกเป็นเด็กเสิร์ฟ
อื
ไปฝึกเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็ไปฝึกเป็นบาร์
ม
ไปฝึกหลายอย่างมากทีนี้มันอยู่ในจุดที่ว่าวันหนึ่งเรา เรามีความรู้สึกว่า อายุมากขึ้นแล้ว
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะคะ
อยากเป็นอะไร ตอนนั้นน่าจะน่าจะสามสิบเกือบเกือบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วครับเราก็เริ่มคิดแล้วครับว่าเออเราจะเป็นอย่างนี้ต่อแต่ผมเป็นคนที่แบบคุยเก่งพูดเก่งอะไรใคร
อืม
take care คนดีอะไรเงี้ยว่าเออแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
คุณพ่อก็ถามว่าจะกลับมาไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อเริ่มถูกดึงตัวเฮ้ย มาช่วยร้านนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
คือถูกดึงตัวเพราะว่าคืออ่ะโอเคว่าเราทำอาหารก็ยังไม่ได้เก่งแต่ว่าจุดที่ทำให้ถูกดึงตัวนี่เชฟมองว่าอะไรเพราะว่าอะไรคนถึงต้องการเรา
เราเป็นคนที่ manage เราเป็นคนที่ รู้ค่อนข้างเยอะ
อืม
process processing ต่างๆเนี่ย เรารู้จุดอ่อนของร้านอาหารในอังกฤษค่อนข้างเยอะอยู่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องของเรื่องส่งเรื่อง drink เรื่องอะไรเงี้ยก็เริ่มมีคนเราก็ดึงตัวไป
เพราะเรารู้ทุกอย่างคือเราศึกษาเบสิกพื้นฐานมาทำให้ตรงนี้มีคนต้องการเรา
การสัมภาษณ์เท่านั้นนะครับ ทีนี้อยากฟังให้ครบทำยังไงล่ะ ก็ต้องเข้าไปที่ Smile Thailand นะครับ เข้าไปที่ช่อง YouTube Smile Thailand ไปติดตามไปรับฟังทุกช่วงทุกตอนให้ครบได้เลยครับ เอาละครับ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus